เรามาดูวิธีการจับผ้าแบบมืออาชีพนะคะ เราเตรียมสถานที่เฉลิมพระเกียรตินะคะ อันนี้คุณอุไรนะคะ มือจับผ้ามือหนึ่งค่ะ แล้วก็น้องไก่สอดค่ะ แบบมืออาชีพนะคะทำไวมากค่ะ วิธีนี้เรียก225เนาะ
25
25นะคะภาษาจับดอกไม้นะคะจับผ้านะคะ ข้างตรงกลางเนี่ยจะเป็น สีเหลืองประจำพระองค์นะคะ ข้างๆเนี่ยจะเป็นดอกสีเหลืองสีโทษค่ะสีขาวค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะสักครู่ค่ะ แบบมืออาชีพนะคะ น้องทำบ่อย ตอนนี้เรากำลังจะจับชายผ้านะคะ ชายผ้า
ลูกค้าไปก่อน
เราจะจับเป็นดอกเสร็จนะคะก็จะเป็นชายผ้านะคะ เพราะพวกเราทำบ่อยนะคะทำบ่อย จากทีมงานอบต.อ่างศิลานะคะ มือจับผ้านะคะ อ่ะทีนี้ลองมาคลี่ให้ดูหน่อยค่ะคลี่ให้ดูหน่อย คลี่นะคะ วิธีการคลี่นะคะจากคุณอุไรค่ะคุณครูอุไรนะคะ ไวมากนะคะแป๊บเดียวเสร็จค่ะ จับดอกข้างในเสร็จแล้วนะคะก็จะมาคลี่ดอกข้างนอกค่ะ อันนี้เรียนรู้ได้นะคะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ จะคลี่ผ้าออกนะคะแล้วก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ไวมากค่ะไวมาก ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวข้างล่างนะคะเราก็จะกระจาย
กระจายอุบะ
คลี่ออกให้เป็นอุบะนะคะ โอเค เจ้าของผลงานไปยืนใกล้ๆหน่อย โอเคหันหน้ามาทางนี้ค่ะโอเคสุดยอดเยี่ยมค่ะสุดยอดมากนะคะสวยมากค่ะ โอเคขอมือออกก่อนค่ะโอเคสวยมากค่ะ ฝีมือจากคุณอุไรนะคะ เนี่ยค่ะเรากำลังจัดสถานที่กันนะคะเป็นทีมงานค่ะ ทั้ง